ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์เหมือนจะรู้ว่าเฉินเซี่ยงต้องการสอบถามกับเขาในหลายเรื่องเขาจึงนั่งลงบนพื้นด้วยท่าทียิ้มแย้มดูเหมือนไม่มีอาการทุกข์ร้อนใดๆเลยด้วยซ้ำทางด้านเฉินเซี่ยงยังไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับมนุษย์ขนดำมากนักและเป็นที่แน่นอนว่าฝ่ายตรงข้ามย่อมรับรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี เพราะอย่างไรแล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์ ยิ่งไปกว่านั้นแล้วมนุษย์ขนดำก็คือผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากความเกียจคร้านของกลุ่มเทพวิญญาณ เกิดอะไรขึ้นกับเกาะที่พ่อของข้าอาศัยอยู่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามในเรื่องที่มีความสงสัยมากที่สุดเป็นลำดับแรกนั่นก็คือเรื่องการลงทันเกาะแห่งนั้นซึ่งตัวเขาต้องการให้เกาะแห่งนั้นมีความมั่นคงมากขึ้น เกาะแห่งนั้นเจ้าไปที่นั่นมาแล้วสินะข้ารู้ว่าพิสมรได้ถูกขจัดออกไปแล้วมันสมควรเป็นฝีมือของเจ้า เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวยิ้มยิ้มเจ้าเก่งกาจจริงๆเจ้าสามารถจัดการในเรื่องที่พวกเราทำไม่สำเร็จให้สำเร็จได้อยู่เสมอ ตอบคำถามของข้ามาก่อน เฉินเซี่ยงแค่นเสียงมันเป็นฝีมือของท่านงั้นหรือ แน่นอนว่าไม่ใช่ข้าหากข้าไม่เตือนไปที่สติวิญญาณของเกาะแห่งนั้นทุกสรรพสิ่งบนนั้นคงได้ตกตายหมดสิ้นแล้วเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์โบกมือปฏิเสธพร้อมกล่าวอย่างเร่งรีบ ในตอนนี้มีหลายสิ่งที่เต๋าสวรรค์ไม่สามารถควบคุมได้เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวพลางถอนหายใจหากเป็นแต่ก่อนตราบใดที่พวกเราต้องการสิ่งใดก็เพียงแค่สร้างแท่นบูชาหรืออะไรทำนองนั้นแล้วเต่าสวรรค์จะช่วยเหลือพวกเราโดยตรงแต่ปัจจุบันมันไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ กล่าวคือการขับเคลื่อนของเต่าสวรรค์อยู่ในสภาวะที่การควบคุมเป็นไปด้วยตัวมันเองอย่างสมบูรณ์ซึ่งข้าไม่สามารถรู้ชัดได้ว่าเป็นเพราะเหตุใดแต่เท่าที่พอรับรู้ในตอนนี้ก็คือมันไม่ได้มาจากการควบคุมของผู้ใดเทพวิญญาณแห่งเต่าสวรรค์ถอนหายใจอย่างเช่นการลงทันเกาะเป็นเพราะเกาะแห่งนั้นมีการพัฒนาไปถึงระดับที่ทำให้กฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์รู้สึกถึงภัยคุกคามและอาจทำลายกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์ได้ ดังนั้นจึงมีการลงทันเพื่อรักษาสมดุลแห่งอำนาจและความแข็งแกร่ง เดิมทีเมืองที่เซียวไปหลิงเคยใช้ชีวิตอยู่ในวัยเด็กได้ถูกลงทันเช่นกัน ส่วนสาเหตุที่ทำให้ถูกลงทันก็สมควรเป็นเช่นเดียวกันกับเกาะแห่งนั้น แล้วหลังจากนี้ไปมันจะเกิดการลงทันอีกหรือไม่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นพ่อของข้าอยู่ที่นั่นที่สำคัญอำนาจพลังแห่งการลงทันยังคงขับเคลื่อนอยู่กับเกาะแห่งนั้น การลงทันจะไม่เกิดขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอนทางด้านเต๋าสวรรค์ไม่ได้มีสถานการณ์ที่ดีนัก เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวเรื่องนี้เจ้าสบายใจได้ ท่านให้คำมั่นได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าว ข้าให้คำมั่น เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวอย่างจริงจังด้วยตัวเขาเป็นเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์เฉินเซี่ยงจึงต้องการให้ตัวเขายืนยันด้วยคำมั่น ตกลงข้าเชื่อท่าน เฉินเซี่ยงพยักหน้าข้าลงมาสู่แก่นพิภพนี้จากดินแดนเร้นลับซึ่งข้างบนมีมนุษย์ขนดำอยู่จำนวนมาก มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ข้าได้ยินว่าชื่อที่แท้จริงของพวกมันก็คือผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์ เมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์และเทพวิญญาณแก่นพิภพต่างหันไปมองหน้ากันทันทีที่ได้เห็นปฏิกิริยาตอบสนองของพวกเขาเฉินเซี่ยงก็คิดว่าผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์มีความเกี่ยวข้องกับพวกเขาจริงๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดพวกเรารู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่พวกเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เป็นแบบนี้เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์สังเกตเห็นแววตาอันขุ่นเคืองของเฉินเซี่ยงจึงกล่าวขึ้นอย่างเร่งรีบ แน่ใจหรือ แต่ข้าคิดว่าพวกท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรง เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น พวกเราต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้เพราะมันเป็นหน้าที่ของพวกเราแต่ความแข็งแกร่งของพวกเรามีจำกัดเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวด้วยสีหน้าอักอ่วนเขารู้สึกอับจนหนทางเรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของกลุ่มบรรพบุรุษพวิญาณในเวลานั้นตัวข้ายังเป็นเด็กที่อยู่ในอาณาเขตแห่งเต๋าสวรรค์ ถ้าเช่นนั้นพวกเราต้องทำอย่างไร ดูเหมือนพวกมันจะเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อดินแดนทั้งแปดทั้งแห่งใหม่และแห่งโบราณเฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากกล่าวข้าไม่นึกเลยจริงๆว่าเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์อย่างท่านจะอ่อนแอได้ถึงเพียงนี้แม้แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆท่านก็ยังไม่สามารถแก้ไขได้ ในที่สุดเทพวิญญาณแก่นพิภพก็กล่าวสวนขึ้นด้วยน้ำเสียงแข็งๆว่าที่พวกเราไม่สามารถจัดการได้ก็เป็นเพราะตอนนี้เต๋าสวรรค์กำลังมีปัญหา ส่งผลให้ความแข็งแกร่งของพวกเราลดลงอำนาจพลังส่วนใหญ่ของเทพวิญญาณล้วนมาจากเต๋าสวรรค์โดยตรงแต่ตอนนี้พวกเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเต๋าสวรรค์ที่ทำให้กฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์เกิดความโกลาหลส่งผลต่ออำนาจพลังของพวกเราลดทอนลงไปเป็นจำนวนมาก เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์พยักหน้าความจริงแล้วมันเป็นเพราะสาเหตุนี้มิฉะนั้นพวกเราไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวเผ่าพันธุ์ปีศาจวิญญาณเลยด้วยซ้ำเฉินเซี่ยงจ้องมองด้วยแววตาชิงชังหวังว่ามันจะไม่ใช่ข้อแก้ตัวของพวกท่านหรอกนะ อำนาจพลังของพวกท่านลดทอนลงไปมากขนาดไหน นี่คือเรื่องจริง ข้าคือเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์แน่นอนว่าข้าเคยมีอำนาจพลังที่แข็งแกร่งและสามารถจัดการภารกิจแห่งเต๋าสวรรค์ได้เทพวิญญาณคนอื่นๆก็แข็งแกร่งเช่นกันหากไม่เกิดปัญหาที่ว่าพวกเราย่อมไม่อ่อนแออย่างที่พวกเจ้าเห็นตอนนี้การขับเคลื่อนกฎพลังแห่งเต๋าสวรรค์ไม่ใช่สิ่งที่พวกเราสามารถควบคุมได้เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์ส่ายหัวแต่แน่นอนว่าเต๋าสวรรค์ได้ทิ้งไพ่ตายไว้ในตอนต้นแล้วนั่นก็คือสามเฉียนจวงมหาอำนาจ ดวงตาของเฉินเซี่ยงพลันเบิกกว้างสามเฉียนจวงมหาอำนาจแข็งแกร่งมาก พวกเขาสามารถรับมือกับผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์ได้ หรือไม่ จริงสิแล้วผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์มีจำนวนเท่าไหร่กันแน่ ก่อนหน้านี้ข้าเคยพบเห็นพวกมันอยู่ในทะเลสาบเป็นจำนวนมหาศาล ผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์ในดินแดนเร้นลับยังถือว่าไม่เท่าไหร่ดินแดนเร้นลับมีผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์น้อยที่สุด แต่ดินแดนอสุรกายและดินแดนปีศาจไม่ได้มีแค่จำนวนที่มากกว่าเพราะผู้พิทักษ์ในดินแดนทั้งสองมีความดุร้ายและน่ากลัวอย่างที่สุดในตอนนี้ดินแดนอสุรกายและดินแดนปีศาจได้พินาศลงแล้วเดชบุญที่พวกเราสร้างข่ายพลังป้องกันไว้สำหรับดินแดนทั้งสามแห่งข่ายพลังเหล่านี้สมควรขับเคลื่อนไปได้อีกนานเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวขึ้นถ้อยคำของเขานั้นทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกหนักใจ เป็นเพราะว่าดินแดนอสุรกายและดินแดนปีศาจมีสถานการณ์ที่เลวร้ายยิ่งกว่า สามเฉียนจวงมหาอำนาจเพิ่งได้รับรู้เรื่องนี้ข้าเป็นคนบอกเรื่องนี้กับพวกเขาเองพวกท่านคิดว่าสามเฉียนจวงมหาอำนาจสามารถรับมือกับผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์ได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงค่อนข้างสงสัยเนื่องจากก่อนหน้านี้ผู้เชี่ยวชาญฝีมือดีของสามเฉียนจวงมหาอำนาจได้ตกตายไปตั้งหกคน หากว่าเป็นสามเฉียนจวงมหาอำนาจจากดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่และสามเฉียนจวงมหาอำนาจจากดินแดนทั่วๆไปย่อมไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์ได้แต่ถ้าเป็นสามเฉียนจวงมหาอำนาจในดินแดนเซียนก็สมควรไม่มีปัญหาเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวหลังจากนี้ข้าจะไปที่ดินแดนเซียนสักระยะเพื่อหารือกับพวกเขาในเรื่องนี้ เทพวิญญาณแก่นพิภพกล่าวขึ้นว่าสามเฉียนจวงมหาอำนาจทุกแห่งล้วนมีผู้ปกครองสูงสุดอยู่ผู้ปกครองที่อ่อนแอที่สุดเป็นสามเฉียนจวงในดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่ ส่วนที่แข็งแกร่งขึ้นมาอีกระดับก็เป็นดินแดนโบราณอย่างผู้ปกครองสามเฉียนจวงมหาอำนาจในดินแดนเร้นลับดินแดนจิตวิญญาณดินแดนมนุษย์ดินแดนอสุรกายดินแดนปีศาจ แต่ผู้ปกครองสามเฉียนจวงมหาอำนาจที่แข็งแกร่งอันดับต้นๆก็คือดินแดนอสูรดินแดนศักดิ์สิทธิ์และดินแดนเซียน หากว่าเทพวิญญาณแก่นพิภพไม่พูดเรื่องนี้ขึ้นมาเฉินเซี่ยงก็คงลืมไปเลยว่ายังมีสามเฉียนจวงอยู่ในดินแดนโบราณแห่งอื่นๆดินแดนมนุษย์เป็นอย่างไรบ้าง เฉินเซี่ยงถามขึ้น ดินแดนมนุษย์ ไม่ได้มีความแข็งแกร่งมากนักมีระดับใกล้กับดินแดนจิตวิญญาณแต่ดินแดนมนุษย์ยังคงหลบซ่อนอยู่อย่างลึกลับ ดังนั้นจึงยังไม่มีการค้นพบเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าว แล้วดินแดนเซียนเป็นอย่างไร ผู้คนที่อยู่ในนั้นมีความแข็งแกร่งมากขนาดไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามอย่างกระสันที่จะรู้ แน่นอนว่าแข็งแกร่งมากซึ่งผู้ปกครองสูงสุดของสามเฉียนจวงมหาอำนาจแต่ละแห่งล้วนอยู่ที่ดินแดนเซียนทีนี้เจ้าคิดว่ายังไงเล่า ไม่เพียงแต่สามเฉียนจวงมหาอำนาจที่มีความแข็งแกร่งเท่านั้นยังมีตระกูลสวรรค์อีกมากมายซึ่งพวกเขาล้วนแข็งแกร่งและทรงพลังอย่างยิ่งเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวขึ้นพวกตระกูลสวรรค์มีอคติต่อกลุ่มเทพวิญญาณของพวกเราพวกเขาไม่เห็นหัวเทพวิญญาณเลยด้วยซ้ำ ใคร มันเป็นเรื่องธรรมดาหากว่าพวกท่านจะไม่ได้รับการนับถือจากคนอื่นๆเฉินเซี่ยงกล่าวเหน็บแนมด้วยรอยยิ้ม พวกเราอยากให้มันเป็นแบบนี้เสียที่ไหนแน่นอนว่าพวกเราคาดหวังว่าจะแข็งแกร่งขึ้นทุกวิวันเทพวิญญาณแห่งเตาสวรรค์กล่าวพลางถอนหายใจ ในดินแดนเร้นลับมีมนุษย์ขนดำอยู่เท่าไหร่ เฉินเซี่ยงถามขึ้นแล้วพวกมันสามารถออกไปข้างนอกได้หรือไม่ มีมนุษย์ขนดำที่ถูกผนึกไว้ในดินแดนเร้นลับกว่าพันล้านตน แต่ในดินแดนอสุรกายและดินแดนปีศาจมีมากกว่า สี่พัน ล้านตน แน่นอนว่าพวกมันมีความแน่นแฟ้นมากกว่ามนุษยชาติเนื่องจากพวกมันไม่เข่นฆ่ากันเองยิ่งไปกว่านั้นตราบใดที่หนึ่งในพวกมันพัฒนาจนกลายเป็นจักรพรรดิมนุษย์ขนดำตนอื่นๆก็จะต่อสู้และยอมตายเพื่อจักรพรรดิของพวกมันเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าว เฉินเซี่ยงนึกสาปแช่งในจิตใจด้วยถ้อยคำของเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์นั้นสามารถระบุชัดถึงความแข็งแกร่งและน่าพรั่นพรึงของมนุษย์ขนดำคิดว่าตอนนี้มนุษย์ขนดำในดินแดนเร้นลับน่าจะยังไม่มีตัวตนที่เป็นจักรพรรดิมิฉะนั้นสถานการณ์ย่อมเลวร้ายกว่าที่เป็นอยู่เฉินเซี่ยงกล่าว เป็นเรื่องยากที่จะสรุปได้บางทีเจ้าอาจไม่รู้ถึงการพัฒนาของพวกมันได้เลยเพราะหากพวกมันมีการพัฒนาย่อมมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดแน่นอนว่าพวกมันมีการระวังตัวเองและไม่ยอมให้เจ้าได้รับรู้ง่ายๆเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าว คือต้องโทษกลุ่มคนไร้ความสามารถอย่างพวกท่านพวกท่านเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกมันถือกำเนิดขึ้นเฉินเซี่ยงแค่นเสียง ข้าพูดไปแล้วไงว่าความผิดพลาดเหล่านี้เป็นเพราะกลุ่มบรรพบุรุษภวิญญาณกลุ่มเทพวิญญาณของพวกข้าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเลยด้วยซ้ำเทพวิญญาณแห่งเตาสวรรค์กล่าวด้วยสีหน้าคับข้องใจเนื่องจากคิดว่ามันไม่ยุติธรรมหากจะกล่าวโทษพวกเขาในเรื่องนี้ จริงจริงสิแล้วเรื่องของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ล่ะ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งในดินแดนที่แข็งแกร่งไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงถามขึ้น ดินแดนแห่งนั้นลึกลับยิ่งพวกเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันมากนักเท่าที่รู้มาจากกลุ่มเทพวิญญาณรุ่นก่อนๆล้วนเคยไปที่นั่นและว่ากันว่าสถานที่แห่งนั้นเหนือกว่าเต๋าสวรรค์ตราบใดที่เข้าถึงสถานที่แห่งนั้นก็จะได้พบกับผู้สร้างเต๋าสวรรค์เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวเมื่อพูดถึงเรื่องนี้สีหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความคาดหวัง ช่างลึกลับยิ่ง เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเขาค่อนข้างอยากรู้เห็นเกี่ยวกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ แน่นอนว่าตอนนี้มันแทบเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์เนื่องจากหลักฐานพลังของเขายังต่ำเกินไปหากว่าเขาอยู่ในขอบเขตเต๋าจุนก็อาจจะพอเป็นไปได้ พวกตระกูลสวรรค์ในดินแดนเซียนกำลังให้ความสนใจเกี่ยวกับมนุษย์ขนดำอย่างยิ่งเมื่อไม่นานมานี้ข้าได้พบกับคนของตระกูลสวรรค์ที่มาเยือนพวกมันถามกับข้าว่าผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์อยู่ที่ไหนซึ่งพวกมันบอกว่าต้องการทำให้มนุษย์ขนดำกลายเป็นทาสรับใช้เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าว ข้าคิดว่าพวกมันกำลังสร้างกองกำลังรบหลังจากนั้นก็ออกล่าดินแดนไปทุกหนแห่ง เทพวิญญาณแก่นพิภพแค่นเสียงขึ้นตระกูลสวรรค์เป็นกลุ่มคนบัดซบในแง่มุมนี้ข้ารู้ดีกว่าใคร เมื่อพูดถึงตระกูลสวรรค์เทพวิญญาณแก่นพิภพและเทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์ต่างแสดงท่าทีไม่พอใจ เข้าใจได้ทันทีว่าพวกเขาถูกพวกมันกดขี่ข่มเหง เฉินเซี่ยงแอบนึกขันในใจเกี่ยวกับเรื่องที่กลุ่มเทพวิญญาณโดนดูถูกยิ่งพวกเขาไม่สามารถโต้แย้งอะไรได้มันก็ยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกเจ็บปวดใจอย่างแท้จริง ข้าคิดว่าอีกไม่นานพวกมันจะได้รู้ว่าผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์อยู่ที่ไหนเมื่อถึงเวลานั้นพวกมันอาจจะส่งคนมาจับตัวผู้พิทักษ์แห่งเต๋าสวรรค์ ดังนั้นเจ้าต้องระวังตัวให้มากและอย่าได้มีความขัดแย้งกับพวกมันเด็ดขาด เพราะพวกเราไม่สามารถช่วยเหลือเจ้าได้เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวเตือน พวกมันน่ากลัวขนาดนั้นเชียวหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถามเขาแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับดินแดนเซียนเลยด้วยซ้ำอย่างมากพวกมันก็เป็นเต๋าจุนหรือไม่ใช่ ในขอบขอบเขตพลังแห่งเต๋าสวรรค์ขอบเขตเต๋าจุนเป็นขอบเขตชั้นที่เก้าหลังจากนั้นก็คือขอบเขตเต๋าเทวะ เทพวิญญาณแห่งเต๋าสวรรค์กล่าวขึ้นแล้วจึงเม้มริมปากกล่าวต่ออีกว่าพวกเราก็เป็นเต๋าเทวะแต่ด้วยปัญหาที่เกิดกับเต๋าสวรรค์ทำให้พวกเรากลับมาสู่ขอบเขตเต๋าจุน ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้ เฉินเซี่ยงอุทานขึ้นเขาจำได้ว่าเรื่องขอบเขตพลังที่เซียวไปหลิงเคยได้พูดคุยกับเขาในครั้งก่อนนับได้เพียงเก้าขอบเขตพลังเท่านั้น ดินแดนเซียนมีผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตเต๋าจุนและเต๋าเทวะอยู่มากมายดินแดนแห่งนั้นเป็นสถานที่รวมตัวของผู้เชี่ยวชาญในระดับสูงไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ปีศาจอสูรหรืออสุรกายเทพวิญญาณแก่นพิภพกล่าวเสริมตอนนี้กลุ่มเทพวิญญาณของพวกเราก็อยู่ที่นั่น แล้วข้าสามารถไปที่นั่นในตอนนี้ได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงต้องการไปสำรวจดินแดนแห่งนั้นอย่างยิ่งเพราะเขาคิดว่ามันจะต้องมีสูตรยาที่ล้ำเลิศ ในตอนนี้มันจะดีกว่าหากว่าเจ้าไม่ไปที่นั่นตัวเจ้าถือครองสิ่งดีๆมากมายผู้คนที่นั่นก็เปรียบเสมือนฝูงหมาป่า เจ้าต้องเข้าใจด้วยว่าแม้จะมีสามเฉียนจวงมหาอำนาจที่อยู่ในดินแดนเซียนแต่พวกเขาไม่ได้กุมอำนาจทั้งหมดเพราะในดินแดนเซียนยังมีบางฝ่ายที่สามเฉียนจวงมหาอำนาจต้องหวั่นเกรง หากพวกเขาต้องการแย่งชิงสิ่งที่เจ้าถือครองเจ้าก็ไม่มีทางทำอะไรได้เทพวิญญาณแห่งเตาสวรรค์กล่าวอย่างเร่งรีบ เขารู้ดีว่าเฉินเซี่ยงมีความสามารถหากว่าต้องการไปที่ดินแดนเซียนจริงๆเฉินเซี่ยงก็สามารถหาหนทางไปที่นั่นได้ ข้าเข้าใจแล้วเมื่อข้าแข็งแกร่งมากกว่านี้ข้าจะตัดสินใจอีกที เฉินเซี่ยงกล่าว ยามนี้เฉินเซี่ยงได้รับคำตอบในประเด็นที่เขาเคยสงสัยเรียบร้อยดีแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นเทพวิญญาณแห่งเตาสวรรค์และเทพวิญญาณแก่นพิภพจึงแยกตัวจากไป สำหรับแก่นพิภพของข้าแม้ว่ามันจะค่อนข้างอ้างว้างแต่ถึงอย่างไรมันก็มีความปลอดภัยอย่างยิ่งข้างบนผืนพิภพมีแต่เรื่องน่าหวาดกลัวไหนจะเรื่องมนุษย์ขนดำรวมไปถึงเรื่องตระกูลสวรรค์ฮั่วหลินกล่าวขึ้น การท่องพิภพของข้าช่วยเปิดประสบการณ์และทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์เฉินเซี่ยงกล่าวพลางหันไปเคาะหัวของฮั่วหลินไปเปิดใช้งานข่ายพลังได้แล้วดูว่ามันสามารถถ่ายเทพลังงานไปด้านบนได้หรือไม่ ฮั่วหลินเดินไปเปิดใช้งานแผ่นข่ายพลังครั้นจึงตะโกนด้วยความยินดีว่าสำเร็จแล้วที่สำคัญยังสามารถถ่ายเทพลังงานได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย หลังจากนั้นไม่นานเถี่ยหยุนเทียนได้ลงมาสู่แก่นพิภพเขาได้พูดคุยกับฮั่วหลินเกี่ยวกับเรื่องการติดตั้งข่ายพลังซึ่งเขาวางแผนติดตั้งข่ายพลังเพิ่มเติมไว้ในแก่นพิภพแห่งนี้ เพื่อให้สามารถเดินทางมาที่นี่ได้ตลอดเวลาเถี่ยหยุนเทียนได้จัดเตรียมแผ่นข่ายพลังเคลื่อนย้ายสำหรับใช้เดินทางไปมาระหว่างที่นี่โดยเฉพาะซึ่งตัวเขาเป็นปรมาจารย์การกลั่นสร้างย่อมสามารถจัดเตรียมข่ายพลังชนิดต่างๆได้ไม่ยาก เฉินเซี่ยงออกจากแก่นพิภพและกลับขึ้นไปด้านบนในยามนี้เขาต้องการกลั่นปรุงเม็ดยาเพิ่มเติมเนื่องจากเขาได้รับรู้ถึงความแข็งแกร่งและน่าพรั่นพรึงของมนุษย์ขนดำเป็นอย่างดีแล้ว ดังนั้นเขาจะต้องบ่มเพาะพลังเทพรับเต๋าให้กล้าแกร่งเมื่อถึงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกมัน ก็จะทำให้เขาจัดการกับพวกมันได้อย่างง่ายดาย ในยามนี้เฉินเซี่ยงจะไม่บ่มเพาะพลังเทพเร้นลับแห่งเต๋าเพียงอย่างเดียวแต่เขายังต้องบ่มเพาะรากฐานพลังให้มีความก้าวหน้าอีกด้วยซึ่งตัวเขาเพิ่งเข้าสู่ขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าได้ไม่นานจึงถือว่าอ่อนแอเกินไป สำหรับความก้าวหน้าในรากฐานพลังนั้นไม่เพียงแต่จะช่วยให้เขามีอำนาจพลังที่กล้าแกร่งยิ่งขึ้นแต่มันยังส่งเสริมในการปรุงยาของเขาให้มีความผ่อนคลายมากขึ้น เมื่ออยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าการกินเม็ดยาเต๋าศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่ส่งผลอะไรกล่าวได้ว่ามันไร้ประโยชน์สำหรับเขาส่วนเม็ดยาชนิดอื่นๆที่มีในตอนนี้แม้ว่ามันจะมีผลสรรพคุณที่ส่งเสริมแต่มันก็เบาบางเสียจนแทบจะไม่รับรู้ถึงผลลัพธ์ ขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าจัดว่าเป็นหลักฐานพลังระดับสูงกล่าวคือไม่สามารถเร่งรัดการบ่มเพาะพลังได้เซียวไปหลิงกล่าวตอนนี้ข้าอยู่กับเจ้า ฉะนั้นข้าสามารถปกป้องเจ้าได้เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลสิ่งใด เฉินเซี่ยงจดจำได้ดีว่าก่อนที่เขาจะทะลวงระดับสู่ขอบเขตพลังแห่งเต๋าสวรรค์เขาก็มีความก้าวหน้าในหลักฐานพลังที่รวดเร็วยิ่ง เรียกได้ว่าเป็นการก้าวกระโดด และในอดีตเขารู้ดีว่าการจะทะลวงระดับพลังมาสู่จุดนี้ได้ย่อมใช้เวลานานมากหากว่าไร้ซึ่งเม็ดยาคอยสนับสนุน แต่ตอนนี้เขาอยู่ในขอบเขตพลังแห่งเต๋าสวรรค์แล้วและตัวเขาก็ไม่ได้กินเม็ดยาในจำนวนมากมายเหมือนครั้งอดีตแต่ก็กล่าวได้ว่าการบ่มเพาะพลังของเขามีความรวดเร็วและมั่นคง ทำให้เขาคิดว่ามันเป็นเพราะการส่งเสริมของเม็ดยาที่ล้ำเลิศ เม็ดยาที่ข้ากินในช่วงนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นสูตรยาของดินแดนทั้งแปด ซึ่งเม็ดยาเต๋าศักดิ์สิทธิ์เป็นสูตรยาจากดินแดนทั้งแปดโบราณ ดังนั้นสูตรยาของดินแดนทั้งแปดโบราณสมควรแข็งแกร่งกว่าสูตรยาของดินแดนทั้งแปดแห่งใหม่สินะ เฉินเซี่ยงกำลังนึกตรองในใจหลังจากนั้นเขาก็กล่าวถามกับเซียวไปหลิงว่าพี่สาวไปหลิงท่านมีสูตรยาโบราณชนิดอื่นบ้างหรือไม่ ดินแดนจิตวิญญาณของข้าก็คือดินแดนโบราณแน่นอนว่าข้ามีสูตรยาโบราณแต่ประเด็นสำคัญก็คือเจ้าต้องมีสมุนไพรส่วนผสม เซียวไปหลิงกล่าวข้ามีสูตรยาที่ช่วยส่งเสริมในขอบเขตจิตวิญญาณแห่งเต๋าโดยเฉพาะแต่ปัญหาอยู่ที่สมุนไพรส่วนผสม มันคือเม็ดยาชนิดใด ตราบใดที่สมุนไพรส่วนผสมมีอยู่จริงข้าย่อมตามหามันจนพบเจอและได้รับมา เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้น
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ